อืมอ้วนกู ไหนอ้า ทำไมพ่อเกาให้เกาให้อ้า <laughs> เดี๋ยวจะบองนี่เอาเกาให้เออนี่เกาให้อ้า <laughs> ไอ้อ้วนเอ้ยเฮ้ย อืมอ้า <laughs> ใครกลัวอ้วนนี่มีใครกลัวอ้วนบ้างไม่มีนะลูกนะ เป็นเด็กดีนอนโอ้ย เออขยับกีตาเอามองหน้า มองหน้าอ้าวหาวอีกแล้วหาวอีกแล้วหาวเหรอเออง่วงลูกอืม ง่วงก็นอนลูกไปนอนในบ้านไป ยุงไม่กัดนะลูกนะพ่อเปิดพัดลมให้แล้ว โอเคหลับฝันดีครับอ้วนไอ้ยะ งอกแงกงอกแงกหัวเฮ้ย ดื้อเอ้ย เจริญพร อ้วน โอ้ย อ้วนนอนทำอะไรอ่ะ หืม นอนนี่นะลูก ทำไมนอนอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยอ้วนเอ้ย ก็นอนตอนนี้เหรอ ถ้าเปิดพัดลมหนูก็ไม่ยอม <laughs> อ้วนเอ้ย เอามาส่งหนูเข้านอนลูก เอามาส่งหนูเข้านอนนะครับ แล้วเปิดพัดลมให้นะ ให้มันสายก็ได้นะลูกเนาะโอเคปะ เห็นไหมยุงแล้วนะ ยุงแล้วแล้วก็มาเปิดเปิดพัดลมเปิดไอ้นี่ให้ลูก โอ้ยยุงยุงยุง ยุงก็พอยุงนะยุงน่ะดื้อจังเลยมากัดจ๋อได้ไงเนี่ยอืม อืมว่าน <laughs> เออเดี๋ยวนอนเนอะ เดี๋ยวเข้ามานอนในบ้านนะครับเดี๋ยวพ่อเปิดพัดลมให้นะครับ แต่เปิดปุ๊บเนี่ยหนูก็เดินหนีเลยเพราะพัดลมมันใหญ่ ทำไมไปคันกระเจียวอีกแยะ ให้ยุงกัดกระเจียวลูก อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อเปิดพัดลมให้นะครับ สวัสดีครับวัน พัดลมไม่อ้วนละ อันนี้เบอร์หนึ่งนะ รู้สึกมันแรงเดี๋ยวเปลี่ยนพัดลมให้ใหม่นะลูกเนาะเอาแบบ เบาๆ พัดลมอันนี้โยมตุ๊กตุ๊ก ซื้อถวายมันมัน อาจจะ แรงไปนะลูกเนาะ โอเคป่ะ บ้านก็ไม่ยอมนอนอ้วนเอ้ย บ้านก็ไม่ยอมนอน มันยุงมันกัดกระเจียวแล้วลูก ยังไง บอกพ่อดิไหนลองบอกพ่อดิ อ้วนเอ้ย เสียงพัดลมก็จะดังหน่อย อืม อย่างน้อยยุงไม่กัดนะลูกเนาะโอเคนะอันนี้เปิดให้แล้วนี่ เปิดไฟ เปิดตัวไล่ยุงให้ นอนนะลูกนะ สวัสดีครับจ๋อรักจ๋อนะครับ วันเอ้ย <laughs> เอ้ยเนี่ย คันตะไคร่กูนี่แหละอืม สังคังหรือเปล่าลูกเอ้ย สังคังน้ำมามินะมึง <laughs> วันของเรา โอเค ครับ วันเอ้ย โอเคหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบาย วันน้อย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ลูก <laughs> หน้ามดหาวหาวหาวอ้วนกูเอ้ย อ่ะฝันดีลูกนะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน สาธุ <laughs> อืมอืมอืมหน้ามุดหน้ามุดโอ้ยหาวหาวหาว คิดถึงใครคิดถึงใครอ้วนกูเอ้ย เฮ้ยอืม จะทำหน้าคิกขุ <laughs> อ้วนกูเอ๊ะ คัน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 เอาคันละคันละ เออหน้ามุดละหน้ามุดละ หน้ามุดอะไรอ้าหาวแล้ว เปิดไฟไล่ยุงให้ละอืม หาวหาวหาวอ้วนเอ้ย เฮ้ย